ทะเลชะอำจังหวัดเพชรบุรี แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความหลากหลาย ทั้งหาดทรายขาว ทะเลสวยงาม ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่ต้องการเดินทางมาสัมผัส เพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เลือกเดินทางมาจัดพิธีแต่งงานแบบประเพณีไทยดั้งเดิม พร้อมทั้งฮันนีมูนในประเทศไทยดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานในตลาดจีน จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์สำคัญในแผนตลาดท่องเที่ยวไทยในปี 2556 กำหนดโครงการส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวกลุ่มแต่งงานและฮันนีมูนสำหรับกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยจัดพิธีแต่งงานสำหรับคู่รักชาวจีนจำนวนทั้งหมด 99 คู่ ณ โรงแรมดุสิตธานี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2555ซึ่งมีการจัดพิธีแต่งงานตามแบบฉบับของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการแห่ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าว เพื่อไปสู่ขอเจ้าสาว พิธีรดน้ำสังขอพรจากผู้ใหญ่ รวมถึงการจดทะเบียนสมรสของคู่บ่าวสาวชาวจีน และนอกจากนี้คู่แต่งงานทั้ง 99 คู่ ยังเลือกที่จะฮันนีมูนตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสุขความประทับใจในการแต่งงานครั้งนี้ สำหรับโครงการจัดงานแต่งงานชาวจีนแบบประเพณีไทย ถือเป็นโอกาสอันดีในการช่วยประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้ประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น ในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มคู่รักที่ต้องการมาจัดพิธีแต่งงานและฮันนีมูนกันที่ประเทศไทย นับเป็นการเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวชาวจีนได้รู้จัก รวมถึงตื่นตัวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
โครงการเชิญนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาแต่งงานในประเทศไทยนี้นะครับ เป็นโครงการที่เราได้จัดทำมาแล้วเป็นปีที่ 2 ซึ่งเป็นความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะมาแต่งงานในประเทศไทยนะครับ เราก็หวังว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้มามีประสบการณ์ในเรื่องของการแต่งงานแบบประเพณีไทย ก็จะได้รับเอาประสบการณ์ที่ดีนำไปเผยแพร่ และก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นครับ
เที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกัน บ้านเราเองไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
เมืองไทย มีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ?